สวัสดีครับ GolfMorning นะครับ วันนี้ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งมาสรุปให้ฟังนะครับ จากเพจสรุปหนังสือนะฮะหรือว่าสรุปให้นั่นเอง นะฮะหนังสือเล่มนี้เขาใช้คำว่าแก่ช้าลงแน่ถ้าแค่ปล่อยให้ท้องหิวนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณพบว่าการที่ท้องมันร้องจอกๆนะฮะเป็นโอกาสทองที่จะทำให้ วัยหนุ่มสาวกลับคืนมานะครับ โดยนายแพทย์โยชิโนรินะฮะนางุ นางุโมะนะครับ <coughs> นายแพทย์ผู้นี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่อง ของมะเร็งนะปัจจุบันอายุ หกสิบห้า นะฮะ มีรูปร่างอ้วนลงพุงนะครับ เกิดภาวะ หัวใจเต้นผิดปกติในวัย สามสิบแปด คุณปู่ล้มป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ เสียชีวิตในวัย ห้าสิบสอง แล้วก็คุณพ่อล้มป่วยในโรคเดียวกันในวัย หกสิบสอง เขาก็เลยเริ่มมาดูแลตัวเองนะครับ ในเวลาถึง แปด ปีในแบบของฉบับนางุโมะนะครับ <coughs> หัวข้อที่เขาทำนะครับก็คือเข้านอนเร็วและตื่นเช้านะครับ สอง ก็คือปริมาณ และรายการอาหาร สาม การหมั่นออกกำลังกาย สี่ กิจวัตรประจำวัน แล้วก็ ห้า เลิกสารเครื่องบริโภคนะครับ การดูแลตัวเองจากภายในนะครับ จะดีที่สุด หนึ่ง การเข้านอนเร็วเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเวลาทองก็คือ สี่ทุ่มถึงตีสองนะฮะ โกรทฮอร์โมน หรือว่าที่เรารู้จักกันนะครับ ในเรื่องของฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวเนี่ยจะถูกหลั่งออกมานะครับ แล้วก็เมื่อตื่นเช้าแล้วแสงอาทิตย์ยามเช้านะครับ จะได้รับสารแห่งความสุขหลั่งออกมาจากสมองนะครับ สดชื่นตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนตรงนี้จะเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนะเขาเรียกว่าเมลาโทนินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราได้ทั้งสองส่วนนี้ก็คือสดชื่นและหลับสนิทนะครับ การเข้านอนเร็วและตื่นเช้าเนี่ยช่วงแรกของการนอนหลับนะครับ สมองจะได้พักผ่อน เวลาเช้ามืดเนี่ย หลับตื่นเนี่ยสมองจะได้จัดระเบียบความทรงจำนะครับ การที่สมองได้พักผ่อนก็คือโกรทฮอร์โมนหลั่งออกมา แต่ถ้าเกิดเรานอนหลับตื่นเนี่ยโกรทฮอร์โมนจะไม่หลั่งออกมานะครับ เขาบอกว่า อ่าระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยจะเปลี่ยนการทำงานของร่างกายไปตามกลางวันและกลางคืนนะฮะ ภายในร่างกายมีนาฬิกาที่มันแบ่งช่วงเวลาที่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งกลางวันและกลางคืน สอง ปริมาณและรายการอาหารนะครับ เมื่อกระเพาะว่างเปล่าเนี่ยไม่มีอาหารลงไปในลำไส้เล็กเนี่ย ก็แจ้งถึงกระเพาะอาหารนะครับ โดยฮอร์โมนโมติลินนะครับ กระเพาะอาหารจะถูกบีบตัวซ้ำๆๆๆนะเพื่อเพื่อส่งอาหารไปลำไส้เล็ก แต่ถ้าเกิดไม่มีอาหารอยู่ก็จะเกิดเสียงร้องจอกๆนะครับ เขาบอกกระบวนการสมองเนี่ยจะมีโกรทฮอร์โมนนะครับ จะมีอะดิโพเนกตินนะครับ เขาเรียกว่าเป็นฮอร์โมนมหัศจรรย์ในการทำความสะอาดหลอดเลือด แล้วก็จะมียีนต่ออายุขัยด้วยก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ฉะนั้นการที่ท้องร้องจ๊อกๆส่งผลดีต่อร่างกายนะครับ ปริมาณอาหารก็คือกินอาหารสามมื้อนะครับ <coughs> กินอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซุปถ้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้าวจานหนึ่ง ไม่ต้องเติมเพิ่ม ไม่กินของว่าง กินอะไรก็ได้นะครับ โดยแบ่งเป็นกินหนึ่งมื้อนะครับ กินสามมื้อคือคนทั่วไปนะครับ กินหนึ่งมื้อคือในรูปแบบเฉพาะของคุณหมอท่านนี้นะครับ ก็คือเช้าเจ็ดโมงนะครับ งดอาหาร ถ้าหิวให้กินผลไม้หรือดื่มน้ำผลไม้นะครับ กลางวันช่วงเที่ยงนะครับ งดอาหาร ถ้าเกิดหิวให้กินคุกกี้โฮลวีตนะครับ ข้าวปั้นข้าวกล้องหนึ่งก้อน หรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบฉบับไทยก็อาจจะกินข้าวต้มนะฮะ นิดๆหน่อยๆได้นะครับ ส่วนกลางคืนตอนสองทุ่มกินอาหารที่มีคุณค่าโภชนาการครบนะครับ ห้าหมู่ เวลาท้องว่างเนี่ยการดูดซึมอาหารจะได้เต็มที่นะครับ คุณหมอได้กล่าวไว้ ปริมาณอาหารนะครับ ปริมาณและรายการอาหารฮะ เขาบอกสิ่งที่ควรทานควรกินอาหารตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็กินทั้งเปลือกทั้งชิ้นนะครับ อย่างเช่น พวก <coughs> แอปเปิลนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็กินไขมันที่ไม่แข็งตัวหรือว่าไม่อิ่มตัวนั่นเองนะครับ อย่างเช่นไขมันปลา ไขมันพืช น้ำมันมะกอก พวกเนี้ย ดีต่อสุขภาพ เขาบอกพฤติกรรมที่เร่งแก่เนี่ย หนึ่งเลย กินจนอิ่มแปร่นะครับ สอง กินของว่าง สาม กินมื้อดึกนะครับ สี่ กินเนื้อและของมันบ่อยนะครับ ห้า กินของหวานมากเกินไปนะครับ แล้ว หก กินดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วน เจ็ด กินเร็วเคี้ยวไม่ละเอียด ฉะนั้นเคี้ยวครั้งหนึ่งอย่างที่กับ แนะนำนะครับ เคี้ยวครั้งหนึ่งสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ครั้งนะครับ ต่อคำหนึ่ง การกินอาหารในแต่ละวันเนี่ยส่งผลต่อร่างกายโดยตรง อย่างที่สาม ควรหมั่นออกกำลังกายนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจผู้ ผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่ประมาณมากกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาที การออกกำลังกายจนอัตราการเต้นหัวใจถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ หัวใจจะแก่ช้าลงนะครับ วิธีการคำนวณในการอัตราการเต้นหัวใจก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตั้งลบด้วยอายุจริงนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดอายุ สามสิบ นะครับ ก็จะอยู่ที่เต้นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้ง แต่ถ้าเกิดอายุ ห้าสิบ ก็อาจจะเต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าปกติไม่ได้ออกกำลังกายไม่ควรเกินค่านี้นะครับ เพราะว่าหัวใจมันจะเต้นแรงกันไปเหมือนกับกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ฝึกฝนนะฮะ ฉะนั้นต้องค่อยๆฝึกฝนก่อน ควรที่จะเดินไม่ควรวิ่งด้วย อยากอายุยืนนะครับ ห้ามเพิ่มภาระให้หัวใจนะฮะ นี่คือสิ่งที่คุณหมอแนะนำนะครับ อย่างที่สี่ กิจวัตรประจำวันนะครับ ควรลูบไล้เวลาอาบน้ำไม่ไม่ถูเอาแบคทีเรียชนิดดีออกนะฮะ คนญี่ปุ่นจะนิยมที่เอาผ้านะฮะหรือว่าฟองน้ำเอามาถูร่างกายเบาๆนะครับคุณหมอแนะนำว่าไม่ควรที่จะทำนะครับเพราะว่ามันจะมีแบคทีเรียที่ดีสำหรับผิวอยู่นะครับ สวมเสื้อผ้าบางๆนะครับช่วยรักษาอาการขี้หนาวได้ กล้ามเนื้อหดและคลายตัวเนี่ยช่วยเผาผลาญไกลโคเจนออกไปนะครับแล้วก็อุณหภูมิร่างกาย นะฮะที่สูงขึ้นช่วยทำให้กระแสเลือดไหลเวียนได้ดี นะฮะ มีความรักช่วยทำให้อายุยืนคุณหมอก็ได้กล่าวไว้เช่นกันนะครับผู้ชายโสดนะฮะอายุสั้นกว่าสิบปีนะฮะผู้หญิงโสดอายุสั้นลงสี่ปีนะฮะ เท่ากับว่า เขาบอกว่าคนอ้วนเช่นเดียวกันนะฮะคนอ้วนหรือว่าการสูบบุหรี่อายุสั้นลงถึงหกปีฉะนั้นความงามจากภายในเนี่ยเริ่มต้นไม่ได้ไม่ยากนะครับ ข้อห้าเลือกสรรเครื่องบริโภคนะฮะสิ่งที่ไม่ควรนะฮะก็คือบุหรี่เหล้าและคาเฟอีนนะฮะ <coughs> บุหรี่มีสารพิษถึงสองร้อยชนิดนะฮะทำลายสุขภาพทำลายปอดและคนรอบข้างและที่สำคัญทำให้แก่ด้วยนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยทำลายตับโดยตรงเลยฮะเขาบอกปริมาณ เหมาะสมในแต่ละวันนะครับผู้ชายทานได้แค่แก้วเล็กๆนะครับ สองแก้วแล้วก็ผู้หญิงทานได้แค่แก้วเดียวนะครับ ส่วนคาเฟอีนไม่ดื่มตอนท้องว่างนะครับเพราะว่าคาเฟอีนเป็นกรดนะครับผมและเป็นพิษต่อระบบประสาทนะฮะแล้วก็สารแทนนินในชาเนี่ยขัดขวางการย่อยและการดูดซึมของอาหารหรือว่าท้องผูกนั่นเอง ถ้าเกิดเลิกได้ก็จะทำให้เราแก่ช้าลงนะครับผม พอคน บางคนพอหิวแล้วจะรู้สึกหงุดหงิดโมโหง่ายนะขอให้คิดว่าช่วงเวลาที่ร้องท้องร้องจอกๆเนี่ยคือโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นหนุ่มสาวและจงเพลิดเพลินกับช่วงเวลานั้นนะครับอันนี้คือคำกล่าวของนายแพทย์โยชิโนรินะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> เกี่ยวกับเรื่อง แก่ช้าลงแค่ ปล่อยให้ท้องหิวนะครับหนังสือเล่มนี้สามารถหาอ่านได้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็ GolfMorning มีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกเช้านะครับวันนี้สวัสดีครับ